นี่นี่นี่ ถ้ามันชน นี่นะ
ครับเอ่อ
ก็ผมผมจะมาจากซื้อกับข้าวพี่อยู่วัดประยูรแล้วก็
ครับ ครับ
แล้วก็แวะมาเซเว่นเพื่อจะมาจ่ายค่าน้ำ
ครับผม
แล้วก็มาจอดระหว่างกลางเซเว่นกับ กับโรงโรงรับจำนำเนี่ยพี่
อ่า
แล้วก็ผมก็
ครับ
ลูกอยู่หน้ารถ ใช่ลูกอยู่หน้ารถแล้วผมคร่อมคร่อมรถไว้ ตอนนี้คนร้าย
อะไรอะไรอยู่หน้ารถนะอะไรอยู่หน้ารถนะอ๋อลูกลูกชายครับผม
ลูกลูกชายใช่ครับอยู่อยู่อยู่ข้างหน้ารถแล้วแล้วแฟนอ่ะเข้าไปจ่ายค่าน้ำ
ครับ ครับ
แล้วคนร้ายจะมาจะมาย้อนศรมาฝั่งเนี้ยพี่
อ๋อย้อนศรมา
ใช่ย้อนศรมาแล้วจะมีรถสวน แล้วก็เขาจะอ้อมมาข้างหลังผมขับรถผ่าน แล้วคนที่สองอ่ะจะกระชาก
อ่า
ใช่ครับจะกระชากแล้วก็กระชากเสร็จแล้วก็จะแล้วก็จะออกไปเส้นนี้เลยครับ
ครับ
แล้วก็จะออกไปเส้นนี้เลยพี่
ครับอ๋อ เอ่อคนร้ายที่มากระชากสร้อยของเราอะเราใส่ทองหนักกี่บาทครับ
น้ำหนักห้าบาทครับ
ห้าบาทนะครับ
ห้าบาท
อ๋อในระหว่างที่เกิดเหตุนะในที่ถูกกระชากแล้วอ่ะเราได้ร้องขอความช่วยเหลือใครไหม
ร้องแล้วพี่บอกแล้วผมก็วิ่งตามเขา
อ๋อวิ่งตาม
แล้วตอนนี้ลูกไอ้ตอนนี้ลูกชายก็ร้อง ผมวิ่งตามประมาณเนี้ยถึงประมาณเนี้ยพี่
ครับ
แล้วผมก็วิ่งมาดูลูกชายเพราะลูกชายร้องไห้
อ่า อ๋อเราวิ่งตามด้วยเหรอ
วิ่งตามด้วยครับ
อ๋อวิ่งตามด้วย
ในในคลิปพวกอะไรผมก็จะมีวิ่งตาม
ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วลูกชายก็ร้องไห้ก็ก็ห่วงลูกก็เลยมาดูลูกก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ตาม
อ๋อ เอ่อพอจำได้ไหมรูปพรรณสันฐานของคนร้ายอ่ะมันเข้ามากี่คน
ก็คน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 หน้าเนี่ยจะตัวเล็กๆหน่อย
ครับ
แล้วคนหลังจะตัว ค่อนข้างสูงหน่อยแล้วก็ผอมแล้วก็ผอม
อ่า การแต่งกายลักษณะยังไงครับ
ใส่ชุดแขนยาวสีดำหมดเลยพี่แล้วก็กางเกงยีน
อ๋อ
หมวกกันน็อกเต็มใบสองคนครับ
เต็มใบสวมแมสไหม
สวมครับเป็นไอ้คล้ายๆพวกกับวินนะพี่
อ๋อใส่ใส่เสื้อสี
สีดำหมดเลยครับ
สีดำหมดเลย
ใช่แขนยาวสีดำหมด
อ๋อ ทั้งสองคนเลยแล้วเนี่ย
ทั้งสองคนครับ
ก็การแต่งกายก็
คล้ายๆพวกคนพวกเก็บหนี้อะพี่ ใช่ใช่
อ๋อ พอพอจำได้ไหมครับว่าทะเบียนรถยี่ห้ออะไรอะครับ
เขาไม่ได้ใส่ป้ายทะเบียน
อ๋อ
ไม่ได้ใส่เลย
พอจำได้ไหมว่ายี่ห้ออะไรครับ
เอ่อรถยี่ห้อ พี ซี เอ็กซ์ขาวแดง
อ๋อพีเซ็ก ขาวแดง
ใช่ครับ
อ๋อครับ เอ่อในระหว่างนั้นน่ะที่เราขับมา มีคนสะกดรอยตามไหมครับ ได้สังเกตบ้างไหม
ผมไม่ได้สังเกตเลยครับผม
อ๋อไม่สังเกตเลยว่ามีใครตามมา
ไม่ไม่ได้สังเกตเลย ใช่ใช่ครับ
อ๋อปกติเราใส่ใส่สร้อยโชว์หรือว่าปิดมิดชิด
ถ้า ผมก็ใส่ใส่ปกติพี่
ใส่ปกติ
ใช่ครับใส่ปกติเลย
ไม่ได้โชว์ไม่อะไร
ไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรก็ใส่ข้างในเสื้อ
ครับ อ๋อหลังจากที่โดนกระชากสร้อยแล้วเรา เราไปยังไงต่อครับ เราไปแจ้งความหรืออะไรไหม
ใช่เอ่อแฟนจะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วทีนี้ก็ไปแจ้งความอยู่สน.คูคต
ครับ
ใช่
อ๋อครับ หลังจากนั้นก็ได้ไปตรวจสอบหาดูกล้องวงจรปิดที่ไหนไหมครับ
ผมตัวผมไม่ได้เลยครับแล้วก็รอรอเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการอย่างเดียวเลยครับใช่
อ๋อครับผม ครับ จากที่ได้กล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติม เอ่อช่วยขอดูให้หน่อยว่ามันเป็นลักษณะยังไง
อ๋อได้ได้
ครับ ลักษณะของผู้ร้ายนี่เขาเขา ขับรถมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับมามากันสองคน
อ๋อ
มา มาด้านหลังแล้วก็กระชากไปเลยพี่
ครับเอ่อ เรายืนยันไหมว่า คนร้ายที่ที่เห็นใน ในคลิปน่ะว่าเป็นของคนต้องสงสัย
ใช่ครับยืนยันร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่
อ๋อ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยครับผม
แต่ว่ามันแป๊บเดียวพี่คลิป เนี่ยครับ
อ๋อ
คลิปคลิปมันจะแป๊บเดียว
ครับ แต่ยืนยันว่าใช่คนนี้แน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อเรามั่นใจตรงไหนว่าใช่คนร้ายต้องสงสัยคนนี้
เพราะว่า ในตลาดก็โดนประมาณสามสี่คนนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันหมดเลย
แต่ที่มาโดนกับเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่โดนกับผมด้วย
อ๋อครับ เราอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ติดตาม เอ่อเรื่องคดีนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ อยากอยากให้ตามเร็วๆเพราะว่ามันวันนี้ทองมันแพงด้วยพี่แล้วกว่าจะได้มามันลำบากครับ
ครับ
แล้วผมโดนโดนหนักด้วยโดนห้าบาท
อ๋อตั้งห้าบาทเนาะ
ใช่มันแสนแสนห้าอย่างเงี้ยพี่
อ๋อครับเกิดเหตุบ่อยไหมแถวเนี้ยครับ
ผมก็เลย ตัวนี้บ่อยพี่โดนกระเป๋าบ้างโดนอะไรบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่เขาย้ายตลาด
บ่อย อ๋อ ครับ
ไปข้างในตรงนี้จะเงียบเงียบมากเลยพี่
เหตุเกิด เวลากี่กี่โมงกี่ทุ่มครับ
สองทุ่มครึ่งครับ
วันวันที่เท่าไหร่นะครับ
สองทุ่มสามสิบ
อ๋อตอนวันวันที่เท่าไหร่พอจำได้ไหม
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ
ใช่ใช่ครับ
เราเรามีหน้าที่อาอาชีพอะไรครับผม
ก็ขายผักอยู่ในตลาดครับ
ขายผักในตลาดเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อเป็นเป็นพ่อค้า
ใช่ครับเป็นเป็น
โอเคครับผมครับ